นีห่าวเพื่อนๆ เพื่อนๆยังจำคลิปที่เราบอกว่า สายเชื่อมใช่ไหมเพื่อนๆการ์ด capture เป็นอะไรสายก็เชื่อมไม่เข้าอะไรใช่ไหมเพื่อนๆและแล้วก็มีคนมาเม้นคอมเมนต์แบบนี้นะเพื่อนๆ เขาบอกว่าให้เราเลิกเถอะ ถ้าเกิดว่ามันจะยุ่งยากขนาดนี้ เราก็คิดในใจนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าคนเราไม่มีความพยายามที่จะทำในสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราชอบแล้วก็อยากจะทำจริงๆอ่ะ แล้วเราจะเลิกพยายามหรอ มันเป็นปัญหาก็จริงแต่ว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ใช่ไหมเพื่อนๆ เราก็พูดกับตัวเราเองว่าต่อให้มันจะมีปัญหาแค่ไหน เราก็จะต้องพยายามเราจะทำให้ได้ เราจะต้องเป็นสตรีมเมอร์ที่มีคนรู้จักให้ได้ ไม่รู้จะต้องใช้เวลานานแค่ไหนแหละเพื่อนๆ แต่เราก็จะทำมันต่อไป เพราะมันเป็นสิ่งที่แบบเราชอบอะเราอยาก stream แบบนี้อะแล้วเราก็เชื่อว่าสักวันมันก็ต้องมีวันที่มันเป็นวันของเราในสักวันหนึ่งอะมันจะเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนคนหนึ่งพยายามแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จ แม้ว่าเวลาเราลงคลิปจะไม่ feed แต่เราก็จะพยายามแล้วก็ลงคลิปแล้วก็ทำคอนเทนต์หรือเล่าเรื่องประสบการณ์ต่างๆ ที่เพื่อนๆอยากฟังหรือสิ่งที่เราได้พบเจอมาให้เพื่อนๆได้ฟังอยู่ดี แม้ว่าแอปแดงเราลงคลิปไปจะไม่มีคนดูไม่มีคนติดตามมาก แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้ก็ยังไงก็ช่วยสนับสนุนหรือไปกดติดตามให้เราหน่อยนะเพื่อนๆ คนเรามันก็ต้องมีช่วงชีวิตหรือ โชคชะตาเป็นของตัวเองใช่ไหมเพื่อนๆ บางคนอาจจะไม่ได้เชื่อในเรื่องโชคชะตานะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆนะเพื่อนๆ บางคนพยายามแค่ไหนกว่าจะประสบความสำเร็จก็ใช้เวลาหลายปี แต่กับอีกบางคนหลายๆคนที่เขาทำปุ๊บอยู่ดีๆ เขาก็ประสบความสำเร็จเลย ก็คือมันอาจจะเป็นช่วงชีวิตหรือโชคชะตาของเขาก็ได้ แม้ว่าจะพยายามเท่าๆกัน ลงคลิปเท่าๆกัน ตัดคลิปแบบเหมือนกันลงคลิปยังไงต่อให้พยายามก็ยังไม่ feed เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาแต่บางคนอยู่ดีๆทำมาปุ๊บ feed เลย มันก็เป็นโชคชะตาของเขาเหมือนกันนะเพื่อนๆที่เขาจะ มีคนรู้จักแต่ถึงแม้เราจะใช้เวลานานแค่ไหน เราก็จะพยายามต่อไป เราก็อยากให้เพื่อนๆช่วยสนับสนุนเราเหมือนกัน เราก็อยากมีคนกด support มีคนมากดติดตามช่องเราเหมือนกันขอบคุณนะเพื่อนๆบ๊ายบาย